ฟูจิซังจากห้องพักชัดๆเลย
เต็ม เรียกว่า
หวาน ตายไปเลย สวัสดีตอนเช้านะครับกับช่อง Everyday is Christmas อีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ 3 เราจะ check out จากที่นี่แต่ก่อนที่จะ check out เรามีเวลาจนถึง 11 โมงแต่วันนี้เราได้เห็นฟูจิซังแบบ อากาศแบบสุดๆไปเลยนะฮะเมื่อเช้าเราลงมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วแหละแล้วก็ถ่ายรูปที่ห้องไปแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้มีเวลานิดนึงเราจะขึ้น shuttle bus ไปที่ลอสันนะฮะไม่รู้ว่าทำไมต้องถ่ายนะครับบอกเลยว่ารูปตรงนี้สวยมากๆนะฮะเดี๋ยว insert ให้ดู ตอนนี้ teacher เมย์ไปรออยู่ฝั่งตรงข้ามลอสันเรียบร้อยแล้วมีเมฆบังนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ได้มากกว่าเมื่อวานยังไงเราก็ได้ตอนเช้าแล้วแหละก็มีคนค่อนข้างเยอะนะฮะได้รูปที่ต้องการแล้วครับทุกคนแล้วก็ตรงทางรถไฟที่ซอยข้างๆอ่ะคนน้อยกว่าตรงลอสันเยอะมากเลยแล้วรูปก็สวยแล้วก็อันนี้ซื้อมาไม่ได้เอามากินนะเอามาถือ ตัวของนี่คืออะไร
เยลลี่องุ่นเคียวโฮค่ะ จะบอกว่ามาญี่ปุ่น3รอบ
อันนี้ไม่ใช่ที่แพทย์เภสัชเขามาห้ามนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นคือที่เขาทำขายแบบหน้าโรงเรียนที่แบบน่ากลัว
อันนั้น ของปลอมอันนั้น อันนี้คือของจริง
ที่มันดึงๆด้วย
ใช่ เดี๋ยวไปลองชิมกัน เมย์ก็ไม่เคยชิมเหมือนกัน แต่เห็นรีวิวมานานแล้วอยากกินอยากลอง
อันละ1,080 เยน
ใช่ ประมาณ250 บาท
เพิ่งได้เข้ามา ร้านตรงที่ bus station นะครับตรงที่ทาง ที่ขึ้นรถ ตรงฟูจิคิวไฮแลนด์เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็มีขายนะไม่ต้องไปซื้อที่อื่นเลยตรงนี้ง่ายๆนะฮะ ซื้อที่นี่ได้เลยราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ มีแยมด้วยนี่มีแยมองุ่นเคียวโฮใช่ไหมใช่เคียวโฮหรือเปล่าให้ดูหน้าตาตั๋วจะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถโชว์แบบนี้ได้เลยให้เขาดู detail ข้อมูลก่อนเสร็จแล้วก็ โชว์ QR code แบบนี้ให้วันนี้หนาวมากครับหนาวกว่าวันอื่นอีกอะมือเย็นมากๆเลยดังนั้นเนี่ยเอา hand cream มาด้วยนะตอนแรกกะว่าดูเดือนมีนาแล้วเนี่ยซากุระไม่น่าจะหนาวหนาวหนาวเลยนะฮะอุณหภูมิติดลบจนถึง 2-3 องศานะฮะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับดังนั้นเนี่ยรถติดพอสมควรเรามาถึงที่ชินจูกุตอนบ่าย 2:30เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินนะครับโรงแรมจะห่างจากสถานีชินจูกุเนี่ย2สถานีนะครับนั่งยามาโนเตะไลน์ทีเดียวถึงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน เนี่ยครับ Google Map เนี่ยมันจะให้ข้อมูลไว้หมดเลยว่าคันไหนเนี่ยเวลาที่เท่าไหร่แล้วครั้งหน้าจะมาตอนกี่โมงนะฮะตอนนี้อีก2นาทีก็จะมาถึงถ้าพลาดคันไหนก็จะไปอันไหนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนะนำตู้ที่เข้าไปแล้วเนี่ยจะออกได้ง่ายที่สุดนะครับ มาแล้วมา ว้าบ ยามาโนเตะลายเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่นะครับโรงแรมที่เราจะมาพักก็คือ Vessel Inn จากสถานีรถไฟมาทางนู้นนิดเดียวเดินมาก็จะมาถึงตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราเข้ามานะครับกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 2 ด้านข้างจะมีมินิมาร์ทจะเป็นลิฟต์เล็กๆอยู่ด้านข้างมินิมาร์ทเข้ามาตรงชั้น 2 เนี่ยผ่านประตูเข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนเช็คอินนะครับเขาจะมีที่สำหรับฝากกระเป๋าสามารถ deposit กระเป๋าได้นะครับแล้วตรงนี้จะเป็น amenity kit ก็คือสามารถหยิบได้ไม่จำกัดเลยก็จะมี เครื่องใช้ทุกสิ่งอย่างครบนะฮะหมวกคลุมผมด้วยนะวันนี้เราไม่ได้เอาไอ้ที่คาดผมมาสำหรับการล้างหน้านะครับมี face wash มี moisture มีทุกอย่างเลยนะครับขากลับไม่แน่ใจน้ำหนักยังไงมีให้ชั่งตรงนี้ด้วยนะครับส่วนถ้าเลยมาตรงนี้จะมี welcome drink ที่จะเปิดให้ตั้งแต่ช่วงบ่าย 2ไปตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปนะครับมีคนนั่งอยู่เดี๋ยวจะถ่ายติดหน้าเขานะครับทุกอย่างเป็นซองหมดเลยเดี๋ยวนะ
ใช่
นี่ toothpaste
ใช่นี่คือยาสีฟันเป็นซอง
สำหรับใช้ครั้งเดียว
ใช่แต่ว่าในนี้ก็มีนะ
อ๋อในนี้ก็มีอีกแต่อันนี้ก็
ใช่
refill ไง refill จะได้ไม่ต้องเอาแปรงเพิ่ม
อ่าฮะแล้วก็ทุกอย่างก็คือเป็นซองอันนี้ โอ้
Shoe polisher เอาไว้ขัดรองเท้า
ขัดรองเท้านี่เป็นโกฟเป็นถุงมือ
โอเค
อย่างนี้แล้วก็ถู
บังเอิญเราใส่ผ้าใบมา
อันนี้คือให้เราเลือก
ชาคาโมไมล์ เอ๊ะไม่ใช่ชา
Relax Bath เราจะกิน
<laughs> นี่แหลกบ้าน
Relax Bath ไม่ได้นะ
เกือบกินแล้วไหมล่ะนะฮะอันนี้เป็นคาโมไมล์นี่เป็น marigold นี่ marigold แล้วก็เป็น
ใช่ ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์นะฮะใครอยากนอนแช่ในอ่างลาเวนเดอร์
แต่อันนี้นี่ไม่แน่ใจ
อันนี้เป็น
อ๋อ tea Japanese tea
Japanese tea อันนี้ชาจริงๆแล้วอันนี้กินได้
อันนี้กินได้อันนี้กินได้
โอเคไปทัวร์ห้องกันเนี่ยชั้น 4 นะครับจะมีเลาส์จะมีพวก vending machine นะฮะแล้วก็มี ซักผ้าได้ด้วยเราดูรีวิวมาเหมือนกันส่วนชั้น3ถึง13 จะเป็นห้อง guest room ก็คือห้องพักแขกนั่นเอง เราได้ชั้น 13 สูงสุดเลยทำใจฮึบก่อนว่าห้องไม่ใหญ่มาก
อืม
เพราะว่าเราไปเผากับค่าห้องที่นู้นเรียบร้อยแล้วกับวิวฟูจิ ที่นี่คือเมย์บอกว่าใช้คำว่าซุกหัวนอน หุยไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะทุกคน slipper แบบอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็
เฮ้ยมี space อยู่นะ
ใช่มีพื้นที่ไม่แย่ไม่แย่นี่
มี space อยู่นะ
มีไม้แขวนเสื้ออยู่ตรงนี้อ่ะใส่คีย์การ์ดตรงนี้ครับ ดึง ไฟก็จะ สามารถกดเปิดได้ชวบ นี่ เป็นเหมือนแบบความญี่ปุ่นนะให้ถอดรองเท้าตรงนี้แล้วก็ใส่ slipper เข้าไปตรงนี้มีกระจกอยู่นะครับมีที่ใส่รองเท้าให้ด้วย มีที่แขวนเล็กน้อยแล้วก็ห้องน้ำ อ่ะมาดูห้องน้ำมันก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ยังไม่ได้แปลภาษานะฮะ นี่คืออะไร เปิดตรงนี้ อ๋อ นี่เวลาปิดมันจะมีนี้ด้วยเวลามากลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหมก็กดเปิดได้นะครับ ก็มีอ่างแบบกระจุกกระจิกนะครับสำหรับเด็กประถมสามารถนั่งได้ชิวๆมี แชมพู conditioner มาตรฐาน ให้อันนี้เหมือนเคยเห็นครั้งที่แล้วตอนที่มาพักที่โตเกียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเป็นมาตรฐานเลยนะครับมีปลั๊กให้อันนึงเล็กๆนะฮะชักโครกแบบนี้ คือเราชอบญี่ปุ่นอย่างหนึ่งต่อให้เป็นโรงแรมแบบอะไรก็ตามนะเขาใส่ใจในเรื่องของชักโครกคือทุกที่เลยทุกที่ยังไม่เคยเห็นชักโครกที่ไม่มีไอ้ ที่ฉีดก้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ที่นี่สามารถใส่ลงไปในชักโครกได้เลยสังเกตนะเขาจะไม่มีถังขยะเอาจริงๆนะประเทศไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศนะครับที่ห้ามทิ้งทิชชู่ลงชักโครกนะครับโอเคไม่แย่นะครับมีที่ นั่งทำงานให้ด้วยนะครับแล้วก็มีปลั๊กให้อย่างเยอะเลย3อัน นี่เปิดไฟตรงนี้ได้ฟึบ อ่ะอันนี้เป็นไฟอีกที่นึง
ใช้ของดีด้วยนะ
เหรอเป็นยี่ห้ออะไรเราไม่รู้จักอ๋อโพล่าเหรอเราไม่รู้จักยี่ห้อนี้
โพล่า ใช่ใช้ของดีด้วยนะ
อันนี้คือของดีใช่ไหมโอเคมาดูห้องต่ออ่ะกระจุกกระจิกครับก็คือนอนสบายๆเป็นเตียง คู่ที่แบบนอนกุ๊กกิ๊กกันนะฮะ
ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเข้ามาห้องลูกสาวอ่ะ
ใช่ใช่ห้องเด็กน้อยประมาณนั้น <laughs> นี่แล้วก็ตู้เย็นของเขาเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยกด on ด้วย ตึ้ง
จะได้ไม่เปลืองไฟ
แต่ว่าเวลาเราเอาคีย์การ์ดออกมันก็ตัดอยู่แล้วป่ะ มี hair dryer อยู่นี้มีชุดนอนให้มีกาน้ำมีเจ้าสิ่งนี้ให้มีไฟซ่อนหัวเตียงมี ปลั๊กหัวเตียงไม่ต้องแย่งกันนะครับ
ปรับเยอะนะ หนึ่งสองสาม
นี่ สามารถปรับ
สี่ห้าหก
ไฟหัวเตียงตรงนี้ได้นะครับ
เธอปรับเยอะมาก
หมอน โอเคเลยปลั๊กเยอะมากนะฮะแล้วก็
ปรับเยอะมากหนึ่งหัวเตียงสองฝั่ง
ที่สำคัญนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะกรองอากาศนะ
กรองอากาศอุ้ยมีกรองอากาศให้ด้วยโอ้โหถูกใจคนเป็นภูมิแพ้อย่างเรามากนะฮะมีทีวีไซส์เท่าเตียงนะฮะเท่าเตียงไหมก็ ความกว้างให้ความกว้างเท่าเตียงแล้วกันนะครับวิวก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับต่อให้เป็นชั้นสูงก็จะเป็นระเบียง แล้วก็เป็น แหมพอกระจกแบบนี้มัน feel เหมือนอยู่ในลูกกรงไงไม่รู้ <laughs> ดูแค่อย่างนี้ไปนะฮะกดลิฟต์ที่นี่นะเขาจะต้องแตะบัตรก่อนด้วยแล้วถึงจะกดลิฟต์ได้นะครับ คือเขาใช้คำว่า lounge นะฮะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย <laughs> ก็คือห้องเก็บอุปกรณ์ยังชีพอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ต้องตกใจที่ลงมาจะเหมือนชั้นห้องพักอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแลกเหรียญนะฮะตรงนี้ก็คือสามารถมาซักผ้าได้ถ้าสมมติอยู่ยาวแล้วก็พวกเนี้ยไม่ต้องใช้เลยสามารถใช้ได้
มันอยู่ในเครื่อง
มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วใส่100 เยนลงไปนะครับ นี่เลยนะฮะก็เป็นซักผ้าหยอดเหรียญนั่นเอง
มีกดน้ำแข็งถังน้ำแข ข็งอยู่นี่
กดน้ำแข็งน้ำดื่ม
อันนี้
โอ้
ไปไม่ออก
นี่ไงถังน้ำแข็งเอาขึ้นห้องไปได้เลยนะครับอันนี้อะไรสักอย่างแหละ
ระวังหัว
ตู้กดน้ำนะครับมีอะไรบ้างก็คือประมาณนี้ราคานี่ถูกกว่าที่นู่นเยอะมากนะแต่ละอย่างเนี่ย
หัวถูกกว่าประมาณ100 เยน
เยอะนะครึ่งนึงไง
ครึ่งหนึ่ง
นี่ชั้น2ตรง front desk นะครับ Welcome drink ก็คือเป็นแบบนี้ก็คือสามารถมากดได้มีโกโก้มี น้ำดื่มต่างๆตรงนี้นะครับ เวลาใช้ map นะสิ่งที่คุณต้องดูคือขบวนสายชื่อว่าอะไรตัว H อย่างเงี้ย Hibiya Line หรือ แล้วก็ มันเป็นแพลตฟอร์มอะไรนะครับแล้วให้เราจำข้อมูลนี้เสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาดูตาม เนี่ยฮะ มันจะเขียนไว้ว่าแพลตฟอร์มไหนดูตามเลขเลย อันเนี้ยเราต้อง transfer ไปที่ Hibiya Line แพลตฟอร์ม1แล้วก็ตามตรงนี้มาถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีทางหลงแล้วที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถไฟใต้ดินนะคือมันมีใต้ดินมีบนดินมี JR มีอะไรแบบนี้ก็คือบางที่เวลาเราเห็นสถานีใน map อ่ะมันเป็นยาวๆบางทีมันเป็นซ้อนทับกันบนดินกับใต้ดินดังนั้นต้องดูสายดูดีๆนะครับนี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าอย่าคิดที่จะจำทางนะฮะดู Google Map เอาเถอะนะครับชีวิตง่ายกว่าเรามาลงที่สถานี Tsukiji เรียบร้อยนะครับให้ trick นิดนึงสำหรับการจองโรงแรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้เรา ดูโรงแรมเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเข้า Google Map ด้วยว่าทางไปโรงแรมด้วย metro หรือสถานีรถไฟต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ย มี ช่องทางสำหรับคนพิการหรือวีลแชร์ไหมถ้ามีเนี่ยแปลว่ามันมีลิฟต์เราสามารถขนกระเป๋าเดินทางง่ายแต่ถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอาจจะต้องแบกกระเป๋าเดินทางของคุณที่แบกมา business class 40 โลอะไรแบบนี้
10
30 โล 40 โล
ใช่
ขึ้นบันไดนะฮะเคยมาแล้วจองแบบโซนเมืองเมืองหน่อยนะฮะ <laughs> จะไม่โหดไม่เหนื่อยมาก Welcome to Tsukiji ลุงคนเดิมที่โอซาก้าเลยคนนี้ ใช่ คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4โมงสังเกตนะร้านข้างๆเขาก็จะปิดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือร้านแค่บางส่วน นี่คือซากปลาทูน่าที่ถูกแล่ไว้ เอาจริงก็ปิดเกือบหมดแล้วแหละฮะ <laughs> ทุกคนเราไม่แน่ใจว่าใช่ร้านนี้เปล่าเพราะว่าไม่มีคิวเลย แต่ว่าเมนูมันใช่มากเลย Unitora ก็คืออันเนี้ย10,000 เยนมีอูนิ5อย่าง แล้วอันนี้เป็นอูนิ tasting แบบนี้ด้วย อันนี้มีแบบ15,000ก็คือมี6อย่างด้วยกัน อันนี้ก็6อย่างแล้วเพิ่มไข่เข้าไป บรรยากาศร้านนี้ feel โอมากาเสะเลยฮะ ใส่แบบเต็มที่มากๆ แต่เขาไม่ให้ถ่ายทางเชฟนะ คือแต่ถ่ายเราอะได้นะครับ ได้แล้วทุกคน
เย้
5 อย่างด้วยกัน
ระวัง เดี๋ยวมันไหล
เดี๋ยวไหลลงนะฮะ 1 2 3 4 5 1 3 5 อันนี้จะเป็นบาฟุนนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นมุราสกินั่นเองนะครับ
เผื่อคนไม่เข้าใจไหมปลาปนกับมูราสกิแปลว่าอะไร
บาฟุนเนี่ยจะเป็นพันหนามสั้น ตรงนี้จะมีรสชาติที่หวานกว่า ส่วนมุราสกิเนี่ยจะเป็นหนามยาว ตัวนี้จะมีความครีมมี่ที่มากกว่านะครับ
ครีม คือร้านเนี้ยเราดูรีวิวมา
เขาบอกว่าต่อคิวแบบชั่วโมงหนึ่ง
เป็นชั่วโมง
แต่เนี้ยคือแบบไม่มีคนเลย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ Thank you อุ๊ยน่ากิน
อุ้ย เรา หิวแล้ว เมดู
คือแบบ เต็มเต็ม
สวัสดีของเรา
เรียกว่าใช้คำนี้นะถึงญี่ปุ่นแล้ว
ชิมก่อน
เรา
ขอชิมบาฟุนนี้ก่อน
ว่าอูนิคนละ
ชิมหมดเลยแล้วกัน หวาน ตายไปเลย ครีมหอมมาก
แต่ว่าของพี่โออะอูนิเขาจัดใส่ถาดแบบเรียงสวยเลยนะส่วนของเราเขาจะเป็นเรียงสลับสลับอะ
สลับกับ มุราสกิ
เออ
อันนี้ครีมกว่าจริงๆด้วยตู้นี่นะมันต้องชิมเทียบกันแบบนี้เลย บาฟุนอีกอัน หวานเย็น อันแรกหวานสุดอันนี้หวานมีความแหลมขึ้นมานิดนึงมันต่างโทนจริงนะ อันนี้เป็น มุราสกิ ครีมหอม
อืม รสชาติไม่เหมือนกัน
อันนี้บาฟุน อันสุดท้ายจะมีความด้านสุดไข่
ดี
ดีดีดีเอาจริงนะ อยู่ไทยเราได้กินอูนิ tasting ครั้งล่าสุดนะจ่ายไปคนละ 6,000 กว่าเอ้ยจ่ายไปคนละหมื่น
อ่า
เพราะตอนนั้นคือเป็นโอมากาเสะ
ที่ร้านอะไรนะ
ซาซาดะ
อ่าใช่
แต่อันเนี้ยโหนี่ข้าวไข่ดิบไป
มีความสุข
ดีอ่ะ แล้วจานเนี้ย10,000 เยน
กินนะคะ
ชามนี้ 2,500ดีดี
ของพี่โอ คนมีความสุขนะอยู่ตรงนี้แล้ว
ดีครับ ขอชิมอิคุระหน่อย
ได้เลย
ของเมย์
ดีนะ
ออกเค็มออกเค็ม
ใช่แล้ว
ทูน่า
อูนิก็รสชาติไม่เหมือนกันนะ
ทูน่าเย็นๆสับละเอียดมากเลย Unitora ชัวร์และร้านเนี้ยเพราะว่า สาหร่าย พิมพ์ว่า Unitora
อืม
ดีงาม สาหร่ายที่เขาให้มา
ดีอ่ะ มัน
ดี
ดีมาก
สำหรับคนชอบอูนิคือดีและไม่ต้องรอคิว
สวรรค์ สวรรค์มาก
ไม่มีคิวเลยแต่จริงๆคนไม่มีเลยอาจจะเพราะว่ามันดูเหมือนปิดแล้วหมดเลยอะแต่ว่าใน Google Map พิมพ์ว่าปิด 3 ทุ่ม ดี
คือเราต้องบอกว่าคือเรามาเพราะว่าเห็นว่าร้านปิด3
ร้านเนี้ย
ทุ่มเลยนะเพราะตอนแรกก็เข้าใจเหมือนกันว่าต้องมาเช้าอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ น่าจะมีคนเข้าใจแบบนี้เยอะ
อืม
เพราะว่าทางเข้ามานี่คือทุกอย่างปิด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 หมดแล้ว
ปิดหมดแล้วแม้กระทั่งตรงเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนปิดแล้ว
คือเมื่อกี้เราเดินจะกลับดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรับบัตรเครดิตนะครับร้านนี้อยู่เพื่อจะไป ร้านทงคัตสึเราก็เจอซากุระนะฮะ
จอยเลย
มาดูใกล้ๆสิ มันต่างกับชมพูพันทิปป่ะ
ต่างโอ้ยคนละเรื่องเลย
<laughs> จริงเหรอ เฮ้ยซากุระของจริง ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านทงคัตสึฮาจิเมะนะครับที่นิปปอนบาชิเดินจากสถานีรถไฟมาค่อนข้างไกลนิดนึงนะฮะแล้วก็เราต่อคิวมาประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ให้ดูเวลาไว้
ตะกี้อยู่ที่17:20ตอนนี้17:47
ก็ประมาณ
27 นาทีละ
27 นาทีตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณคิว2นะครับนานพอสมควร
ครึ่งชั่วโมง อืม
ทุกคน1 ชั่วโมงมีอยู่จริงและนี่คือเมนูของเราฮะ คุ้มค่ากับการรอคอย ชามนี้ 3,480 เยนนะ 3,480 เยน จุกๆเลยฮะ ชิ้นใหญ่มาก กินเลยนะ หมูนุ่มมาก แล้วรสชาติซีอิ๊วหอม หอมมากแป้งบางแล้วกรอบ หมูมีความสวบดีดีมากคุ้มค่ากับการรอคอย อ๋อมีพวกผงต่างๆ ไข่ก็ดีแต่แบบรสชาติซอสเข้มข้นมากอันนี้ของ Teacher May เป็น fillet ใช่ป่ะอย่างนุ่มเลย ของเราก็นุ่มนะ อันนี้นุ่มกว่าคือดูด้วยตามันเหมือน มันแห้งนะ แต่ฉ่ำ เคี้ยวเข้าไปนี่คือฉ่ำมาก โอ้ย หนาวมากเดินออกมา อุ้ยแต่ร้านเมื่อกี้ดีนะ
ดีมาก
ดีมากคือแบบหุยรสชาติแบบโอเค
10 เต็ม 10 โอ้ยเต็มหน้า
แต่สิ่งที่เราสังเกตนะคือญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไม่ให้ถ่ายตอนที่เชฟทำ
อืมใช่
ดังนั้นเข้าใจแล้วทำไม vlogger แต่ละคนอ่ะไม่เหมือนเวลาไปรีวิวร้านอาหารที่ไทย ที่ไทยทุกร้านจะพยายามนำเสนอ present กระบวนการทำเพราะว่ามันน่ากินคนดูจะเข้ามาดูเยอะใช่ไหมแต่มันก็กลายเป็นข้อเสียที่ไทยอ่ะก็จะถูกก๊อปกันง่าย
อืม
แต่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ให้ถ่ายวิธีการทำเลยการจัดเรียงหรืออะไรทั้งหมด แต่ถ่ายตัวเราเองได้เท่านั้นเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยรอประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่ดีนะคุ้มค่ากับการรอคอย
โอเคเลย
ของเมย์ก็เรียกว่าอิ่มแบบสบายๆแบบกำลังดีถ้าเกิดไม่ได้กินอะไรมาก่อนนะ
<laughs> แต่เรากินมาก่อนนะ
เรากินมาก่อนใช่ก็ตกประมาณ500 บาทประมาณนั้นอ่ะอืม
ของเมย์นะส่วนของเรามันเป็นหมูแบรนด์เนมอ่ะมันเป็นหมู จากสายพันธุ์ของเขาอ่ะก็เลยแบบราคา 3,480 เยนประมาณเนี้ยอีกอย่างนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่ชัดเลยคือร้านอาหารแต่ละอย่างอาหารจะเป็นราคาเน็ตแต่ร้านสะดวกซื้อหรือของทุกสิ่งอย่างจะเป็นราคาที่ยังไม่รวมแวตสลับกับที่ไทยดี นะฮะตอนนี้ก็เรากำลังเดินกลับนะครับเรากำลังจะมาเข้าสถานีตรงนี้ background สวยก็เลยถ่ายตรงนี้ไงหนาวๆนะฮะเพื่อคนดูแต่ว่า
หนาว จริงอุณหภูมิไม่หนาวนะแต่มันมีลม
ใช่อุณหภูมิ6องศาแต่ตอนนี้หนาวยังกับ-1
ใช่มันมีลม
คือวันนี้เป็นวันที่ windy มากคือลมชำแรกแทรกซึมเข้าสู่ผิว
อ่ะ
มากๆเลยครับ จริงๆเราวางแผนทุกอย่างแล้วเรากะว่าเราจะเดินกำถุงร้อนไปเมเตรียมถุงร้อนไว้ให้ปรากฏผิดแผนเรื่องเดียวเลย
มันไม่ร้อน
ถุงไม่ร้อน ไปเถอะนะ
ช่วงร้อนมันไม่ร้อนนะ
ทุกคนอยากให้ดูว่าเวลาเราลงมาสถานีรถไฟใต้ดินใหญ่ๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของห้างหรือว่าเป็นของใต้ดินอ่ะเราจะกลับด้วยโทเซไลน์วิธีนะทุกคน เวลาดูทางเข้าทางออกอ่ะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เขียนทั้งหมดใช่ไหมแต่เวลาเราเข้า Google อ่ะให้เราซูมที่ map เลยอ่ะเนี่ยมองเห็นไหมอะซูมที่ map เลยมันจะมีทางเข้าไอ้สีเหลืองเนี้ยเขียนทางเข้าทางออกเอาไว้เลยแล้วดูพิกัดของเราอ่ะว่าเราอยู่ตรงไหนของสถานีมันจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ครับพอเข้ามาแล้วก็ดูต่อว่าเราอ่ะเป็นแพลตฟอร์มไหนของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม4เวลาเราเป็นแพลตฟอร์ม4ใช่ไหมเราก็ดูเสาเอาไว้ว่าเสาเบอร์4อยู่ไหนนี่เราใช้ซุยกะ นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยเราใช้นี่หน้านี้ที่เราทำคลิปเอาไว้นะครับแล้วเราก็ add เงินเข้าไปตรงเนี้ยแล้วเราก็ตีเข้าตีออกได้เลยเราเจอสิ่งนี้น้ำพีช หูที่นู่น250เยนอันนี้เหลือ
260
260หรอ
260
โอ้
ใช่ไหม โอเค
250ดูในบัตรซุยกะได้
โอเคต้องเป็นรุ่นนี้นะรุ่นเนี้ยอร่อย
ต้องเป็นขวดยาวรูปนี้
ถ้าใน ถ้าใน ดองกี้อ่ะมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นขวดสั้นแบบเนี้ย
ตู้ก็มีตู้ขวดสั้น
ใช่ แล้วว่ารุ่นเนี้ยอร่อย
ดีกลับมาถึงที่ห้องแล้วเมื่อกี้คือไปเดินดองกิฝั่งตรงข้ามมาไปเดินลอฟที่นี่ค่อนข้างเป็นร้านขายเครื่องสำอางเลยนะฮะแล้วก็เดินดองกิที่นี่ค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็ไปเซเว่นกับแฟมิลี่มาร์ท เราสนใจอันเนี้ยมันคือ chicken skin มันคือหนังไก่ทอด
อะไร หรอ
แต่มันเป็นขนมแบบนี้เลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง คือจริงๆวันนี้อิ่มอิ่มมากเลยนะแต่ เราก็ได้ขนมติดกลับมาเต็มเลย
ขอแกะ
อ๋อเป็นเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่โฟกัส ไม่เหม็นหืนนะ แต่เค็มๆมีกลิ่นพริกไทย
อันนี้มันหอมมาก มันหอมยั่วยวนมาก
นี่โชว์หน่อย มันเผา Family Mart
มันหอม Family Mart
250 เยนตลกมากพนักงาน Family Mart ไม่พูดภาษาอะไรเลยนอกจากญี่ปุ่นแล้วก็พยายามรัวภาษาญี่ปุ่นใส่เราซึ่งเราก็ทำหน้าไม่รู้เรื่องแล้วจนเราต้องเปิด Google Translate คือเราโชว์ credit card แล้วเขาก็ถามว่านี่ใช่ credit card ไหมอะไรเงี้ย
ฉันชอบนะ คือบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ส่วนเราพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ กำลังคุยกันอยู่ <laughs> บันเทิงมาก ขอบคุณที่โลกนี้มี Google Translate อุ๊ย ดูดีอ่ะ มีใครชอบกินมันหวานญี่ปุ่นบ้าง เราคือทาสรักมันหวาน ชอบมาก แล้วมันร่อนแบบดูดิมันร่อนปอกง่ายมากเลยอะ
มาโชว์ใกล้ๆหน่อย
อุ้ยเธอมันเหมือนมันเชื่อมเลยอะ เนี่ย
เขาย่างบนหินญี่ปุ่น
ใช่ เดี๋ยวเราบีบให้ดูนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราบีบให้ดูนะนึงนะ
โอ้โห
เนี่ย เนี่ย
ขอหน่อย
อะไรท่อนนี้ไปเลย
ท่อนนี้
ใช่
ตัวมันเยิ้มฉ่ำเลย
มันเหมือนเป็นมันเชื่อมเลยอะ
จากเขาไม่ได้เชื่อมอะไรเลย
ไม่ มันหวานด้วยตัวพันธุ์ของมันอยู่แล้ว
หวานหนึ่ง แป้งมันต้องเยอะมากแล้วแน่เลยน้ำตาล
เยอะ ท่อนประมาณหนาประมาณเซนหนึ่งตัดออกมาเป็นสามประมาณสี่ท่อน เหมือนเรากินข้าวประมาณสอง
วันนี้เรากินข้าวกันไปแล้วต
กระสอบหนึ่ง
ั้งแต่บ่ายมาเพียบเลยนะ
เรากินข้าวไปแล้วกระสอบหนึ่งมัน ไม่ถึงหรอกหรือเราจำผิดหรือมันเป็นมันเทศ มันมีอยู่มันหนึ่งอะเราจะข้อมูลได้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าหั่นประมาณนั้นอะประมาณข้าวของเราพี่ มันที่อยู่ในเซเว่นอะมันอะไรอะนั่นอะไปลองดูกินแทนข้าวได้นะใครลดน้ำหนักอะ แต่ถ้ามันร้อนๆเลยนะแล้วกินในอากาศเย็นๆนะเลิศ
ออกไปกินข้างนอก
ไม่มันต้องร้อนๆไงตอนนี้อากาศได้แล้วเหลือเนี้ยร้อนๆ
อันนี้ก็ชอบชาเราซื้อแบบร้อนมา คิรินแบบร้อนแบบเย็นเขาแยกกันนะ
น้ำเย็นจืด
เราเดาว่าแบบเย็นน้ำตาลนั้นต้องเยอะกว่าปะเพราะว่าความเย็นมันจะทำให้ต่อมรับรสทำงานน้อยลงนี่อันนี้ดีกว่าอันนี้มีความเหมือนพุดดิ้งมากๆแต่จริงๆด้านบนเขาเขียนว่าโทฟูมันคือเต้าหู้ เพิ่มโปรตีนเพิ่มโปรตีน หรือน้ำตาลกันแน่มาลองดูกัน โอ้ อารมณ์ประมาณเนื้อเต้าหู้นมสดเลย หวานอ่อนๆแต่มีกลิ่นแปลกๆคล้ายๆกลิ่นยาแก้ไออุ้ย อ่ะลองชิม
ไม่เอา
ลองชิมแล้วบอกหน่อยว่ามันคืออะไร มันเหมือนอะไร
เชอรี่ถ้าเป็นเส้น
<laughs> เออว่ะ ชัดเลย
เวลาพี่โอเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขากินอยู่มันคืออะไรนะแล้วพอเรากินทีไรเราจะดึงความทรงจำเก่าสัญญาเก่าในอดีตขึ้นมา
ในวินาทีเดียว
ใช่ แล้วเหมือนปะล่ะเหมือนมาก
โคตรไวอ่ะ จริงชัดมากชัดมากนี่งั้นวันนี้เราปิดคลิปกันที่เท่านี้ดีกว่านะฮะพาไปร้านเด็ดมาแล้ว2ร้านแล้วก็พาไอตอนเดินเล่นเราไม่ได้ถ่ายให้หลายๆที่เพราะว่า คือเอาจริงนะญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างมีความ privacy ในเรื่องของการถ่ายพอสมควรดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายบรรยากาศให้ได้ไม่เยอะ <laughs> เรามาตามกินตามเที่ยวใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ plan ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร เดี๋ยวพอปิดคลิปเนี้ยแล้วก็จะไป plan พรุ่งนี้จะว่าง1วันแล้วก็จะมีดิสนีย์แลนด์แล้วก็มีดิสนีย์ซีใครบอกว่าเอ้ยลายแทงขอ plan หน่อยไม่มีครับ plan ตอนนี้มีแต่ list ร้านอาหารเหมือนมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปกินอะไรแล้วไปเที่ยวอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel Everyday is Christmas นะครับให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสุขของคุณครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ทุกๆวันจันทร์ตอน 1 ทุ่มแล้วเจอกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ